ค่ะสำหรับตัว XL นะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้วนะคะ อันนี้สะดวกสบายในการใช้งานเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูเจ้าตัวแคปตัวเตี้ยนะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ตัว Next Gen นะคะ ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่องฟอร์ดช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ คันด้านข้างนุ้ยคันนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัว NextGen Ranger Cab XL นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะคะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะ มากับเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรูปลักษณ์ของตัวนี้เลยค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เริ่มกันในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะสำหรับสัญลักษณ์ Next Gen นะคะ อย่างที่นุ้ยแจ้งในทุกคลิปเลย จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นแบบ ตัว C นะคะ เป็นไฟขนาดใหญ่ สัญลักษณ์ก็คือตัว C และสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นแบบรังผึ้งนะคะ พร้อมกับโลโก้ฟอร์ดที่มีขนาดใหญ่นะคะ ข้อดีของตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ จะช่วยระบายความร้อนนะคะ ในห้องเครื่องนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีช่องสำหรับการติดตั้งนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ที่ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถอัปเกรดติดตั้งเพิ่มได้เลย และหูลากจูงด้านล่างค่ะ อันนี้นะคะ มีมาให้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับการลากจูงคันอื่น หรือว่าคันอื่นลากจูงเราอันนี้ใช้ได้หมดเลย มาที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาดโดยประมาณนะคะ 3 นิ้วนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ ดูสวยมากเลย แล้วก็ตัว แม็กนะคะ ตัวล้อดีกว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นล้อกระทะนะคะ ขนาดอยู่ที่ 16 นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นล้อตัวล้อกระทะนะคะ จะเน้นในการ ในเรื่องของการบรรทุกนะคะ รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์แก้มด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงาตัดกับดำด้านนะคะ แล้วก็มีคำว่าเทอร์โบอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบแบบแปรผันนะคะ ช่วยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดีค่ะ และกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ มาให้เลยจากโรงงาน และกระจกนะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมนะคะ มาที่ด้านหลังเลยค่ะ ในส่วนของตัวขอบกระบะนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะติดตั้งตัว liner ขอบกระบะนะคะ มาให้นะคะ จากโรงงานแล้วนะคะ พร้อมช่อง ต่ออุปกรณ์นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง roll bar หรืออะไรพวกนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเจาะเพิ่มแล้ว อันนี้เรา เตรียมมาให้เรียบร้อยและสามารถติดตั้งได้เลย และสำหรับตัว Next Gen นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวโช้คนะคะจะอยู่นอกแชสซีนะคะ ข้อดีของตัวโช้คอยู่นอกแชสซีนะคะ จะช่วยในการเกาะถนนนะคะ แล้วก็บรรทุกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ช่วย ให้คันหลังนะคะ สามารถมองเห็นนะคะรถเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถอยหรือว่าการเปิดไฟเลี้ยวนะคะ และตัว ประตูท้ายเขาเรียกอะไรนะคะเนี่ย ตัวฝาท้ายตัวนี้นะคะ จะติดตั้งตัวไฟเบรกดวงที่3นะคะ มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวสำหรับตัวฝาท้ายตัวนี้นะคะ จะมี คล้ายๆกับตัวสปอยเลอร์นะคะ ยื่นออกมานิดนึง แล้วก็ปั๊มนูนนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้มาให้จากโรงงานเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวพื้นกระบะกันบ้างค่ะ สำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ตัวพื้นกระบะนะคะ จะมีขนาดที่กว้างขึ้นนะคะ กว่าตัวเดิมนะคะ เพราะว่าเราได้ลดตัวขนาดของ ซุ้มล้อนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ช่วยในการบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับตัว ฝาท้ายตัวนี้นะคะ จะมีช่องจับปากกานะคะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ C-clamp อะค่ะ ที่สายช่างเขาใช้กันเนาะ กับตัวไม้บรรทัดวัดนะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะสำหรับสายช่าง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อค่ะ ว่ารุ่นนี้นะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกันเลยนะคะสำหรับตัวแคปเปิดได้ของเรานะคะ ประตูแคปนะคะ จะเปิดได้กว้างได้ถึง 90 องศานะคะ อันนี้ขึ้นลงง่ายแน่นอนค่ะ และสำหรับด้านแคปนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีช่องเก็บของมาให้นะคะ พร้อมตัวล็อกนะคะ สะดวกในการใช้งานเลยทีเดียว และสำหรับตัวรุ่น XL นะคะของเรานะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะปรับไฟฟ้านะคะ ตั้งแต่รุ่นนี้เลยนะคะ มาที่ตัวเบาะเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ เวลาที่เราจอดรถกลางแดดนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยระบายความร้อนนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ จะมีปุ่มควบคุม มีฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ จะมีฝั่งเครื่องเสียงนะคะกับฝั่งหน้าจอดิจิตอลนะคะ และสำหรับ Next Gen ทุกรุ่นนะคะ ตัวหน้าจอดิจิตอลนะคะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ กว่าตัวเดิมนะคะ ขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ แล้วก็จอกลางนะคะ สำหรับตัวหน้าจอ Sync 4A ตัวนี้นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับ Next Gen นะคะ เราจะมีระบบ Ford Pass นะคะ ข้อดีของตัวระบบ Ford Pass นะคะ ลูกค้าสามารถ ค้นหาตำแหน่งของตัวรถได้นะคะ แล้วก็ การเข้าศูนย์เช็คระยะสามารถนัดผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ไม่ต้องโทรมาจองคิวที่ศูนย์แล้วตัวนี้ มีประโยชน์มากสำหรับตัวแอปนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีช่องต่อ USB นะคะ กับตัว Type C นะคะ มาให้พร้อมใช้งานเลย และสำหรับเกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ เกียร์ธรรมดานะคะ 6 5 speed นะคะ สำหรับตัว Next Gen นะคะ การเข้าเกียร์นะคะ จะ smooth ขึ้นและก็ง่ายขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Cab XL นะคะ ที่นุ้ยพาลูกค้ามาดูนะคะ ทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ ไม่สูงมากค่ะ และผ่อนสบายด้วย ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับโปรโมชั่นการออกรถนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ 064-9626992 นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ให้ในคลิปด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ